เอานั่งสิ
ถ่ายใช่ไหม
เออพอเล่นเล่นเล่นพี่ก็มาถ่ายเล่น
โอเค เนาะครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรนะคุณพี่
พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกอำเภอ
อำเภอนครไทย
อำเภอนครไทยนะครับคันนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี นะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าลูกค้าจะเพิ่มกันศาสตร์ก็ตัวนี้ก็ด้านละแปดร้อยนะครับกันศาสตร์ด้านละแปดร้อยเนาะ ย้ำคันนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับช่างตั้มส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันประตูตัวนี้นะครับเป็นประตูเปิดด้านข้างแบบนี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็น คันนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินตัดฟ้าเนาะแล้วก็เป็นเบาะลายหลุย เบาะลายหลุยนะครับ มีกระจกมองหลังให้ด้วย ตรงนี้นะครับเอาให้ชัดๆนะกระจกมองหลังมาไล่มาไล่มา มาเรื่อยก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้ด้วยนะครับในโซนนี้นะครับจะวางกระเป๋านักเรียนก็ได้วางลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับสายเที่ยวสายซิ่งก็ได้นะครับด้านหลังนะครับก็มีกระเป๋าเนาะ กระเป๋าเก็บของตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่ติดติดตั้งเสร็จแล้วกระเป๋าเก็บของด้านหลังนะครับสามารถเก็บสัมภาระได้ไปจับจ่ายตลาดได้นะครับมีกุญแจล็อกให้ด้วยเรียบร้อยนะครับหรือสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับพาน้องไปเที่ยวเอาไว้ด้านหลังก็ได้นะครับประมาณนี้อ่าตัวนี้เป็นเบาะโค้งหัวเตียงเนาะนะครับนั่งสบายความสูงของเขาอยู่ที่สามสิบเซนไม่ปวดหลังเนาะนั่งสบายๆเลยเนาะก็จะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ให้เดี๋ยวนะเปิดไฟดูก่อน เราเดินไฟให้เรียบร้อยเลยนะครับมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้นะครับด้านด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีให้อ่ะมาดูตัวตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่โช้คใหม่ พ่วงข้างช่างตั้มเน้นย้ำเสมอว่าเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับก็หลังคา เราก็จะเก็บชายเป็นแบบนี้นะครับเก็บชายให้เรียบร้อยเลยนะครับเบาะก็เป็นเบาะ เบาะที่สามารถเลือกได้ทุกสีทุกลายเนาะนะครับมี สงสัยสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับทักมาคุยมาพูดคุยกันมาขอดูลายเบาะกันนะครับสามารถเลือกได้ทุกสีทุกลายคันนี้เลือกที่จะเป็นเบาะลายหลุยนะครับอ่ะมา ไฟติดเนาะติดติดใช่ไหมอ่าติดอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ Facebook หน้าเพจ Facebook TikTok นะครับ YouTube นะครับพิมพ์เข้าไป เป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยพิมพ์คำว่าพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยครับผมสวัสดีครับ